มาที่การช่วยเหลือครอบครัวที่ไร้บัตรประชาชนนะครับโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำหลายหน่วยงานลงพื้นที่บ้านสวนส้มตำบลสะเตงนอกเร่งช่วยเหลือครอบครัว ประชาชนไร้บัตรครับ นายธีรุตสุภาพิบูลผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สบต.และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกับเทศบาลเมืองสะเตงนอกลงพื้นที่หมู่ 7 บ้านสวนส้มตำบลสะเตงนอกอำเภอเมืองยะลาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้การช่วยเหลือครอบครัวประชาชนที่ไม่มีบัตรประชาชนมีอาชีพรับจ้างปลูกผักขายหลังได้รับเรื่องนะครับขอความช่วยเหลือเพื่อให้มีบัตรประชาชนเนื่องจากทางครอบครัวแม่และลูกๆที่มีอยู่ด้วยกัน5ชีวิตได้รับความเดือดร้อนจากการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมากต้องอยู่แบบหลบซ่อนไม่สามารถไปโรงเรียนเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลใน ของรัฐได้มาเป็นเวลานานกว่า30ปี ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าสืบเนื่องว่า มีประชาชนจังหวัดยะลามาขอพบตนเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขอความช่วยเหลือว่ามีครอบครัวในตำบลสะเตงนอกที่อยู่บ้านสวนส้มไม่มีบัตรประชาชนจึงได้ประสานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งอำเภอเมืองยะลาที่ดูแลพื้นที่สปต.ที่รับผิดชอบในเรื่องของการตรวจ DNA ในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้และเทศบาลตำบลเมืองสะเตงนอกที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนราษฎร์ครับ
เบื้องต้นนะคะได้มีการสอบถามทราบว่าทางครอบครัวได้มาอยู่จังหวัดยะลาตั้งแต่ปี 2533 ประสบปัญหาเพราะว่าลูก 4 คนไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีโอกาสที่จะเข้าเรียนหนังสือ และไม่สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลของรัฐได้ ขาดโอกาสทุกอย่างคงมีประเด็นในเรื่องของกฎหมายในบางเรื่อง แต่ทางจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายอำพลพงษ์สุวรรณมีนโยบายในการให้การช่วยเหลือพี่น้องคนไทยในพื้นที่ โดยเฉพาะเรื่องของการให้โอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังจากนี้คิดว่าในช่วงเดือนสิงหาคม จะได้มีการตรวจ DNA ช่วงนี้ทางเทศบาลเมืองสเต็งนอกจะลงไปดูแลในเรื่องของทะเบียนราษฎร์และช่องทางการช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนทางด้านบุตรชายของครอบครัวนี้บอกว่าที่ผ่านมาใช้ชีวิตลำบากมากอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าช่วยเหลืออยู่กัน 5 คนที่บ้านนะคะมีแม่มีตนเองมีน้องชายและน้องสาวอีก2คนมีอาชีพรับจ้างปลูกผักขายมีเงินพอใช้ไปวันๆอาศัยเฒ่าแก่เมตตาให้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่สวนหลังจากพ่อเสียชีวิตไปจนมีพี่ที่รู้จักได้เข้าช่วยเหลือติดต่อกับทางราชการให้ตอนนี้ตนเองและครอบครัวดีใจมากและมีความหวังในชีวิตต่อจากนี้จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีสิทธิขั้นพื้นฐานและความเท่าเทียมในฐานะคนไทยคนหนึ่งค่ะ